ทำคลิปรีวิวสินค้าความยาวคลิปเท่าไหร่ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีจริงๆนะก็ไม่น่าจะเกิน 30 วินะครับ ไม่งั้นคนจะดูไม่จบนะครับ แต่นะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ เวลาผมรีวิวของที่ผมรีวิวเครื่องไม้เครื่องมือส่วนใหญ่ มันจะเป็นลักษณะของวิธีใช้งานด้วยครับ จะป้ายยาอย่างเดียวไม่ได้ครับ มันต้องบอกวิธีใช้ด้วย อย่างไมโครโฟนผมแบบเนี้ย ผมก็จะขึ้นต้นด้วยข้อดีหรือว่าจุดเด่นแล้วกันครับ จุดเด่นของมันก็คือราคาน่ารัก ผมก็จะขึ้นต้นเลยครับ ไมค์ตัดเสียงรบกวนที่ราคาน่ารักแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ ไปดูวิธีใช้งานครับ ผมก็จะต่อด้วยวิธีใช้งาน แล้วก็แนะนำวิธีใช้งานยาวๆเลยครับ แนะนำจนจบ เพราะว่าคนที่ซื้อไมค์ไปครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเรียกว่าจะคล่องแคล่วในการใช้งานนะครับ นั้นเราต้องอธิบายอย่างละเอียดเลย ความยาวคลิปมันจะยาวช่างมัน แต่ให้มันจบในคลิป ไม่ใช่ว่าป้ายยาหรือว่ารีวิวคลิปนี้เสร็จแล้วไปดูวิธีใช้ที่คลิปอื่น อันนี้ผมมองว่ามันเสียเวลาแล้วมันก็เสียโอกาสด้วย ก็ให้มันยาวก็ช่างมันนะครับ เน้นแบบนี้ให้คนอยากได้แล้วก็ดูวิธีใช้ไปพร้อมๆกันเลย อันนี้สูตรของผมนะครับนำไปปรับใช้ก็ได้นะครับ จากเปี๊ยกสอนถ่ายทำครับ